สรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้อง เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับนึกถึงความรักของพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้ามีกล่าวไว้กับเราอย่างนี้ครับ เมื่อเราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าให้เรานึกถึงความรักของพระเจ้าเสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ด ข้อที่เจ็ดได้กล่าวกับเราไว้บอกว่า โอ้ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์มั่นคง จิตใจของข้าพระองค์มั่นคงข้าพระองค์จะร้องเพลงและร้องสรรเสริญ จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยจงตื่นเถิด พิณใหญ่และพิณเขาคู่เอ๋ยจงตื่นเถิดข้าพเจ้าจะปลุกอรุณโอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางประชาชาติ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายเพราะความรักของพระองค์นั้น ใหญ่ยิ่งถึงฟ้าสวรรค์ความจริงของพระองค์นั้นสูงถึงเมฆ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่เชิดชูเหนือฟ้าสวรรค์ ขอสง่าราศีของพระองค์อยู่เหนือ ทั่วแผ่นดินโลก อยู่เหนือชีวิตของเราด้วยเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ เราร้องด้วยกัน ความรักพระองค์ ใหญ่หลวงถึงฟ้าสวรรค์ และความซื่อตรง สูงถึงที่เมฆา และความชอบธรรม ยืนยงมั่นคงดังภูผา และพระปัญญาลึกล้ำดังกับทะเล เราอยู่กับเรา เติมเต็มหัวใจเติมเต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตาร้องสรรเสริญพระองค์ฉันพบความสุข สันติสุขใต้ปีกพระองค์ฉันรักพระพร เลือล้นจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธารแห่งความยินดี เป็นจอมราชา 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 ความรักพระองค์ใหญ่หลวงถึงฟ้าสวรรค์และความซื่อตรง ความซื่อตรง สูงถึงที่เมฆา และความชอบธรรม ยืนยงมั่นคงดังภูผา และพระปัญญาลึกล้ำดังกับทะเล เราอยู่กับเรา เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตา ฉันพบความสุข สันติสุขใต้ปีกพระองค์ ฉันรับพระพร เหลือจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธารแห่งความยินดี เป็นจอมราชาพระองค์เป็นจอมราชาพระองค์เป็นจอมราชาพระองค์เป็นจอมราชาเติมเต็มหัวใจครั้งหนึ่ง เต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตา ฉันพบความสุข
สันติสุขใต้ปีกพระองค์
ฉันรับพระพรเหลือจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธารแห่งความยินดี เป็นจอมราชา เป็นจอมราชาพระองค์เป็นจอมราชาพระองค์เป็นจอมราชาสุดท้ายด้วยกัน เป็นจอมราชา เราอธิษฐานด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ความรักของพระองค์สูงเหนือฟ้าสวรรค์ทั้งหลายฮาเลลูยา ฮาเลลูยาความจริงของพระองค์สูงเหนือเมฆฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเรารับ
เอเมนฮาเลลูยา
และพระปัญญา เลิกล้ำนะ กับทะเล ร้องกันหนึ่ง
ฮาเลลูยา
เติมเต็มหัวใจ ด้วยรักและพระเมตตา ฉันพบความสุข สันติสุขใต้ปีกพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พระพระพร เหลือจากพระองค์ในความรุ่งเรือง และได้ดื่มจากลำธาร
ในความยินดี เป็นจอมราชา
เป็นจอมราชาเป็นจอมราชา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สักการะบะการะ เอราบะเซราบะดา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  ซีดาราบะเซราบะดาบะ ซีคาราบะ
ฮาเลลูยาจิตวิญญาณของเรา ชื่นชมในความรักของพระองค์
เอราบะคาราบะเซราดาดาดา ขอบคุณพระเจ้าในความรักของพระเจ้า
ชื่นชม
ปราศจากความกลัว ปราศจากความสงสัย ฮาเลลูยาจงเข้ามาที่จะดื่มด่ำความรักของพระเจ้า เพราะความรักของพระเจ้ามีพลังทำให้เรามีชัยชนะฮาเลลูยา มีชัยชนะเหนือการทดลองฮาเลลูยามีชัยชนะเหนือความกลัวฮาเลลูยาในเช้าวันนี้ขอความรักของพระเจ้าครอบครองความคิดจิตใจของเราทุกคนไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเล
โอ้ฮาเลลูยา
ให้หัวใจของเราเติมเต็มด้วยความรักของพระเจ้า
สรรเสริ ญ
ฮาเลลูยาเราได้สัมผัสพระคุณความรักและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยา
ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับให้จิตวิญญาณของเราถวายเสียงสรรเสริญแด่พระเจ้าของเรา คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณ สันติสุขล้นจากจิตใจ ชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามพระองค์พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า คำสรรเสริญคำสรรเสริญร้องสรรเสริญพระองค์
จากวิญญาณ สันติสุข
ล้นจากจิตใจ
ขอ
ชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามพระองค์พระนาม และพระเสริฐ
ทรงไถ่ข้า
ฮาเลลูยา
จากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา
องค์พระเยซูคริสต์ของข้า
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาเราจะอธิษฐานด้วยกัน
อีลาบาเซ
คำสรรเสริญ
อีลาบาดาบาเซดาบาเซดาบา
คำสรรเสริญล้ จากวิญญาณ
เอดาบาคาราบาเซคาราบาดาราบา
ฮาเลลูยาราบาเชยา ฮาเลลูยาขอพระองค์เติมเต็มชีวิตของเรา ขอพระองค์เติมเต็มชีวิตของเราด้วยน้ำมันแห่งความชื่นชมยินดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาทรงไทยข้า เยชูวาเยชูวา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เราด้วยกันพระนามอันแสนและประเสริฐพระนามแสนเลิศประเสริฐ ไทยข้าพ้นจากบาป ไว้ และบูชา องค์พระเยซู ของข้า พระนามพระองค์พระนามแสนเลิศประเสริฐ ทรงใจข้า ไว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐ พ้นจากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ พระนามพระองค์พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงใจข้า จะบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซู องค์พระเยซู ฮาเลลูยา
ข้าพเจ้าสัมผัสว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสในใจและก็บอกกับพี่น้องว่า เมื่อเจ้านมัสการเรา เราจะให้เสรีภาพ เมื่อเจ้านมัสการเรา ใจของเจ้าจะอยู่ใกล้เรา เมื่อเจ้านมัสการเรา บาปของเจ้า ก็หายไป การยกโทษการอภัยก็เกิดขึ้น ลูกเอ๋ยจงนมัสการพระเจ้า จงนมัสการพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์นี้แหละจะช่วยเจ้า เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า และเราจะปลดปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระเราจะนำการเยียวยารักษามายังเจ้าเราจะอวยพรเจ้าในการ กระทำทั้งสิ้นให้เป็นที่บริสุทธิ์ ต่อจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าเพราะว่า เวลาของเจ้า เป็นเวลาอันบริสุทธิ์เมื่อเจ้าเข้าใกล้พระเจ้า เวลาที่เจ้าเข้าใกล้เรานำเราเข้ามาใกล้เจ้า เราจะให้เจ้าได้รับสิ่งดี และเราจะยกโทษอภัยในกรรมชั่วของเจ้าทั้งหลาย จงนมัสการพระเจ้า จงเทใจของเจ้า และชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนไปจากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่งมากขึ้นเป็นลำดับไป ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
เราร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับพระนามอันแสนเลิศประเสริฐพระนามแสน เลิศประเสริฐ ทรงไทยข้าเยชูวา เยชูวาเยชูวา พระนามพระองค์
บูชา องค์พระเยซูคริสต์ของ
พระนามอันแสนเลิศประเสริฐ พระนามแสนเลิศประเสริฐ
ข้า พ้นจากบาป ข้าชื่อ ลา ไว้และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า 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 เมื่อเรา นมัสการพระเจ้าและคำสรรเสริญของเราล้นออกมาจากวิญญาณของเรา เราจะได้รับสันติสุขที่แท้จริงฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
Amen. Hallelujah.
เมื่อวิญญาณเราสรรเสริญเป็นการยกย่องพระนามของพระองค์ระดับลึกฮาเลลูยา และขจัดปัญหาในจิตใจขจัดความกังวลความทุกข์ในจิตใจได้ เพราะว่าความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นยาอย่างดีฮาเลลูยา
Hallelujah.
ฮาเลลูยาจงไปถึงจุดที่ เรานมัสการด้วยวิญญาณ ให้วิญญาณของเรานี้ เต้นโลดด้วยการสรรเสริญพระเจ้าและคุณจะเป็นไทจริงๆฮาเลลูยาคุณจะได้รับการปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณเรามาคริสตจักรไม่ได้มาทำพิธี
Amen. Hallelujah.
แล้วก็กลับบ้านแต่เรามานมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาเมื่อนมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์จะพูดกับเรา ฮาเลลูยาดิฉันเชื่อว่าเช้าวันนี้เมื่อพี่น้องนมัสการพี่น้องได้รับ ได้ ได้ยินเสียงพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าพูดอะไรและรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ย ใกล้ชิดพระเจ้าอย่างไรแล้วก็เสียงตรัสของพระเจ้าผ่านคำเพลงก็ดีผ่านสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราโดยตรงก็ดีมันนำมาซึ่ง ชัยชนะในการที่จะเดินกับพระเจ้า ด้วยกำลัง ที่พระเจ้าจะให้กำลังใหม่ๆในการที่จะเดินกับพระเจ้าจะทะลุมิติที่จำกัดเอเมนไหมคะคำสรรเสริญของเราจะไม่อยู่ที่เพดานไปถึงเพดานแล้วก็ตกลงมาแต่จะทะลุย่านฟ้าไปถึงพระบัลลังก์ของพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นั่นคือวิญญาณที่สรรเสริญพระเจ้า วิญญาณที่สรรเสริญพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยฮาเลลูยา
เอเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเรากลับไปสู่ความหมายที่แท้จริงแห่งการมีชีวิตอยู่ เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาพี่น้องจำได้ไหมครับเหตุการณ์วันที่ สิ่งที่ลูซิเฟอร์ทำ มันเป็นทูตสวรรค์แห่งการนมัสการพระเจ้า และมันก็ฝืน ตัวมันเองเนื่องจากมันเห็นความงามของตัวมันเองมันก็เลยสรรเสริญยกย่องตัวเองแทนพระเจ้า พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อลูซิเฟอร์หล่นไปจากพระสิริของพระเจ้าพระเจ้ามีแผน ใหม่ คือสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายของพระองค์เพื่อสำแดงให้เห็นว่ามนุษย์นี่แหละจะเป็นคนนั้นที่คู่ควรที่จะอยู่ต่อหน้าบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญแทนที่ทูตสวรรค์กบฏทั้งสิ้นเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเรากำลังให้จิตวิญญาณเรากลับไปสู่ความหมายที่แท้จริงแห่งการเกิดมาแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าและเมื่อเรากลับไปสู่ความหมาย ดั้งเดิมแห่งชีวิตของเราปัญหาทั้งสิ้นมาลายหายไป โซ่ตรวนความบาปทั้งสิ้นมาลายหายไปเพราะเรากลับไปสู่หัวใจของพระเจ้า เอเมนไหมครับหัวใจของพระเจ้าคือการที่เราเองได้วางใจในพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่ง พระบิดาทรงใช้มา เอเมนไหมครับฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเมื่อเรากลับไปสู่พระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเราเป็นประชากรแห่งคำสรรเสริญจิตวิญญาณของเราได้รับกำลังใหม่จากเบื้องบนเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
เอเมน ฮาเลลูยา
วางภาระทุกอย่างแล้วนมัสการพระเจ้าจากวิญญาณของเรา วางภาระทุกอย่างฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า อยากจะมีสักหนึ่งหมื่นชั่วโมงนะครับ <laughs> ที่จะนมัสการพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระคุณพระองค์ เรา จะได้หนึ่งหมื่นชั่วโมงนั้นเอเมนไหมครับเมื่อเราได้กายแห่งพระสิริของพระเจ้าเมื่อเราได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งวิญญาณจิตทั้งหลายของเราทุกคนฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนฮาเลลูยาอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บมีอาการเจ็บป่วยในร่างกายขอพระเจ้าแตะต้องเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยาแตะต้องบริเวณท่านบริเวณในร่างกายของท่านที่ท่านเจ็บป่วยจงรับการรักษาในพระนามพระเยซูจงหายดี ฮาเลลูยาเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสโรคภัยไข้เจ็บเชื้อมะเร็ง เราสั่งในพระนามพระเยซูจงพินาศไปจากร่างกายของพี่น้องในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาอวยพรร่างกายของเขาภูมิคุ้มกันร่างกายเม็ดเลือดขาวทุกอย่างจงแข็งแรงขึ้นจงทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อจะให้ร่างกายนี้แข็งแรงและมีชีวิตอยู่เพื่อจะเป็นการถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแต่ต้องพี่น้องทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐพระองค์ทรงเป็นกำลังที่เหนือธรรมชาติพระองค์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งชีวิตและพระองค์จงเป็นจุดสิ้นสุดแห่งชีวิตนิรันดร์ของเราทุกคนฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของเราทุกคนอาเมน อาเมนอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า